พระคัมภีร์ฉบับแปลใหม่ NTV สุภาษิตบทที่ 7 สติปัญญาช่วยเจ้าให้พ้นจากการล่วงประเวณี ลูกเอ๋ยจงรักษาคำพูดและถนอมคำบัญญัติของเราไว้กับตัวเจ้าเป็นอย่างดี จงรักษาคำบัญญัติของเราและเจ้าจะมีชีวิตคงอยู่ รักษากฎบัญญัติของเราดังแก้วตาของเจ้าเอง จงมัดติดไว้ที่นิ้วมือของเจ้า จารึกไว้บนหัวใจของเจ้า จงพูดกับสติปัญญาว่าเจ้าเป็นดั่งพี่สาวของเราและจงเรียกการหยั่งรู้ว่าญาติสนิทของเจ้า สองสิ่งนี้จะช่วยเจ้าให้พ้นจากหญิงที่ล่วงประเวณีจากหญิงโสเภณีที่มีคำพูดอันระรื่นหู ด้วยว่าที่หน้าต่างบ้านของเราเรามองผ่านบานเกล็ดออกไป และได้เห็นหมู่คนเขลา เราสังเกตเห็นกลุ่มเยาวชนชายโดยเฉพาะหนุ่มไร้สติผู้หนึ่ง กำลังผ่านไปทางถนนใกล้มุมที่นางอยู่แล้วเขาก็ไปตามทางมุ่งสู่บ้านของนาง ในยามเย็นยามโพล้เพล้ยามค่ำคืนและในยามดึกสงัด ดูเถิดหญิงผู้หนึ่งออกมาพบกับเขา นางแต่งกายดังหญิงแพทย์สยาที่ใจเต็มด้วยเล่ห์เหลี่ยมไร้ความอับอายและดื้อกระด้าง เท้าของนางไม่ติดอยู่กับบ้านประเดี๋ยวนางก็ไปอยู่ข้างนอกประเดี๋ยวนางก็อยู่ที่ลานชุมนุม และนางเฝ้าคอยอยู่ทุกมุม ครั้นแล้ว นางก็คว้าตัวเขามาและจูบเขาแล้วพูดกับเขาด้วยสีหน้าที่ปราศจากยางอายว่าเรามีเครื่องสักการะแห่งสามัคคีธรรม วันนี้เราชดใช้ตามคำสาบานแล้วฉะนั้นเราจึงได้ออกมาพบกับท่านกระตือรือร้นที่จะหาท่านและเราก็พบท่านแล้ว เราได้ปูที่นอนของเราด้วยผ้าป่านสีจากประเทศอียิปต์ เราได้โปรยที่นอนของเราด้วยมดยอบกฤษณาและอบเชยมาเถิด เราไปดื่มด่ำความรักอันเต็มเปี่ยมของเราจนถึงย่ำรุ่งกันเถิด เรามาเล้าโลมกันให้สนุกเถิดด้วยว่าสามีของเราไม่อยู่บ้านและเดินทางออกไปไกลแล้ว เขานำกระเป๋าเงินติดมือไปด้วยและจะกลับมาบ้านในวันเดือนหงาย นางนำให้เขาหลงผิดด้วยคำชักจูงหลายคำของนาง นางใช้ริมฝีปากอันระรื่นของนางเล้าโลมเขา เขาเดินตามนางไปทันที เสมือนโคที่เดินไปสู่หลักประหาร หรือกวางเดินเข้าสู่กับดัก จนกระทั่งลูกศรปักทะลุตับของมัน เสมือนนกที่ถลำเข้าสู่ที่กับดัก และเขาก็ไม่รู้เลยว่านี่คือการที่เขาเอาชีวิตเข้าแลก มาบัดนี้ ลูกๆเอ๋ยจงฟังเรา และเอาใจใส่ต่อคำพูดที่ออกจากปากของเรา อย่าให้ใจของเจ้าหันไปสู่ทางของนาง หรือหลงไปในวิถีทางของนาง ด้วยว่ามีหลายคนที่นางได้ทำให้เจ็บถึงแก่ความตาย นางทำให้พวกเขาล้มลง และคนที่นางฆ่าก็มีจำนวนมาก บ้านของนางเป็นหนทางแห่งแดนคนตาย ซึ่งดิ่งลงสู่ห้วงของความตาย ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีครับ